ขอขอบคุณท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao_Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆ มา Lao_Hai Fang ต่อไปครับ ขอบคุณครับ จงตั้งเป้าหมายไว้ที่ดวงจันทร์ แม้ว่าคุณจะไปไม่ถึง แต่คุณก็ยังได้ยืนอยู่ท่ามกลางหมู่ดาว คำกล่าวของเลส บราวน์ นักพูด นักธุรกิจชาวอเมริกันครับ ประเทศไทยของเรานั้นนะครับ เป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นมิตรกับทุกประเทศ คนไทยนั้นพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากด้วยความเต็มใจ และสิ่งเหล่านี้แหละครับ มันคืออุปนิสัยที่เรามีมานานมากแล้ว จนบ่มเพาะจนกลายเป็นเรื่องปกติของคนไทยไปแล้ว ซึ่งส่งผ่านไปยังสายตาของคนทั่วโลกครับ และด้วยพื้นฐานจิตใจที่ดีงามเหล่านี้ ส่งผลให้ไทยนั้นเป็นมิตรกับทุกประเทศทุกทวีปที่อยากจะเป็นมิตรกับเรา ประเทศไทยมีความร่วมมือในการพัฒนาด้านต่างๆกับหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านการทหาร ด้านวิชาการ ด้านกีฬา ด้านการพาณิชย์ ด้านศิลปวัฒนธรรม ด้านการท่องเที่ยว และอีกหลายต่อหลายด้านเลยทีเดียวครับ และจะให้ไล่ก็คงจะไม่หมดแน่ๆ แต่ที่สำคัญในคลิปนี้นะครับ ก็คือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ ไทยและจีนนั้นได้จับมือเพื่อตั้งสถานีวิจัยดวงจันทร์นานาชาติ พัฒนาเทคโนโลยีสำรวจอวกาศเชิงลึก ซึ่งข้อมูลนี้นะครับ ก็มาจากสื่อของรัฐบาลไทยนั่นเองครับ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน หรือสดร.ก็ได้ลงนามความร่วมมือกับศูนย์ปฏิบัติการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการสำรวจอวกาศเชิงลึก หรือ ดี เอส อี แอล และองค์การบริหารอวกาศแห่งชาติจีน หรือ ซี เอ็น เอส เอ ภายใต้โครงการสถานีวิจัยดวงจันทร์นานาชาติ International Lunar Research Station เพื่อร่วมกันออกแบบและพัฒนาระบบอุปกรณ์ปฏิบัติภารกิจอวกาศ ดาวเทียมวิจัยวิทยาศาสตร์ และอุปกรณ์วิทยาศาสตร์สนับสนุนอื่นๆครับ เพื่อส่งเสริมให้นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรของไทยนั้นได้มีโอกาสพัฒนาขีดความสามารถ และแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ และทัศนะเชิงวิจัยด้านดาราศาสตร์ฟิสิกส์ และวิศวกรรมดาราศาสตร์เชิงลึก ครอบคลุมไปถึงการสำรวจอวกาศ และการพัฒนาเทคโนโลยีและวิศวกรรมขั้นสูงอีกด้วยล่ะครับ นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรชาวไทย ซึ่งนำโดย สดร และมหาวิทยาลัยมหิดล ก็ได้ร่วมกันกำหนดประเด็นในการสำรวจทรัพยากรของดวงจันทร์ โดยนำเสนออุปกรณ์ที่รองรับภารกิจหลักของอวกาศยานฉางเอ๋อเจ็ด ก็อย่างเช่น อุปกรณ์สำรวจสภาพอวกาศระหว่างโลกและดวงจันทร์ ตรวจรังสีคอสมิก ติดตามผลกระทบต่อโลก ซึ่งก็ได้ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการจีนแล้ว จะเป็นหนึ่งในเจ็ดอุปกรณ์นะครับ ที่จะติดตั้งไปกับยานด้วย ซึ่งในขณะนี้นั้นนะครับ ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาเชิงวิศวกรรมร่วมกัน และจีนเองนั้นก็มีแผนที่จะส่งไปสำรวจดวงจันทร์ภายในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบหก นี้อีกด้วยล่ะครับ สภาพอวกาศและอนุภาคในห้วงอวกาศนั้น เป็นปัจจัยที่อาจจะกระทบต่อกิจกรรมของมนุษย์ในปัจจุบัน เช่นรบกวนระบบดาวเทียม การสื่อสาร การผลิตพลังงานเซลล์แสงอาทิตย์ ระบบไฟฟ้าแรงสูง และการศึกษานี้นั้นนะครับ ก็จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถพัฒนาระบบแจ้งเตือนด้านสภาพอวกาศได้แม่นยำมากขึ้นนั่นเองแหละครับ ซึ่งก็จะเป็นข้อดีเป็นอย่างยิ่งครับ ในการที่ไทยของเราจะได้พัฒนาความรู้ต่างๆ ร่วมกับมิตรประเทศที่มีเทคโนโลยีขั้นสูง ที่สามารถส่งอวกาศยานไปนอกโลกได้ เพื่อที่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้ ไทยเราจะมีขีดความสามารถที่เพียงพอที่จะสามารถทำเองได้บ้างครับ และก่อนหน้านี้นั้นนะครับ เกาหลีและไทยก็ได้ลงนามเพื่อศึกษาที่จะสร้างท่าอวกาศยานในไทยอีกด้วยล่ะครับ จิสด้า และ Korea Aerospace Research Institute หรือ เค เอ อาร์ ไอ ก็ได้ลงนามความร่วมมือเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการสร้างและจัดตั้งท่าอวกาศยานในประเทศไทย และคาดว่าประมาณ สาม ปีที่จะทำการศึกษาแล้วเสร็จครับ อุตสาหกรรมการบินและอวกาศนั้น ก็เป็นหนึ่งในสิบอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นเป้าหมายของประเทศไทยนะครับ ในการที่จะเป็นกลไกใหม่เพื่อที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคต และหนึ่งในแนวทางที่ถูกพูดถึงมาโดยตลอด ก็คือการสร้างท่าอวกาศยานหรือ Spaceport ซึ่งเป็นพื้นที่ปล่อยจรวดขึ้นสู่ห้วงอวกาศ และก็เป็นสถานที่ลงจอดหรือจุดแวะพักสำหรับยานอวกาศในอนาคต ก็อย่างเช่น เที่ยวบินทัวร์อวกาศ เที่ยวบินข้ามทวีปแบบนั้นล่ะครับ และความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดอกเตอร์ปกรณ์ อาภาพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน หรือ จิสด้า กระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรม หรือ อว และมิสเตอร์ซัง เรยอนลี ประธานบริหาร Korea Aerospace Research Institute หรือ เค เอ อาร์ ไอ ได้ร่วมลงนามความร่วมมือในการศึกษาความเป็นไปได้ในการสร้างและจัดตั้งท่าอวกาศยานในประเทศไทย โดยการลงนามในครั้งนี้นะครับ ก็ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไล ปลัดกระทรวงอว และมิสเตอร์แบร์แจฮยอน อัครราชทูต สาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทย ร่วมเป็นสักขีพยานด้วยครับ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไล ปลัดกระทรวงอว กล่าวว่า อุตสาหกรรมการบินและอวกาศ เป็นหนึ่งในสิบอุตสาหกรรมเป้าหมาย หรือ S-Curve ซึ่งเป็นนกลไกใหม่ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคต หรือ New Engine of Growth ความร่วมมือระหว่างไทยและเกาหลีในครั้งนี้นั้น จะเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจอวกาศ โดยมีท่าอวกาศยานเป็นหนึ่งในผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรมในประเทศไทย ซึ่งสอดคล้องกับแผนแม่บทอวกาศแห่งชาติ รวมไปถึงร่างพรบกิจการอวกาศที่จะเป็นนกลไกสำคัญในการใช้ประโยชน์จากอวกาศสู่การพัฒนาประเทศบนฐานของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่อไปครับ ดอกเตอร์ปกรณ์อาภาพันธ์ ผู้อำนวยการจิสด้าได้กล่าวว่า การลงนามข้อตกลงในครั้งนี้นั้น จะนำไปสู่การสร้างท่าอวกาศยาน หรือ Spaceport ในประเทศไทย และด้วยศักยภาพและความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์สำหรับการจัดตั้ง Spaceport มากที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง การได้ร่วมมือกันกับ เค เอ อาร์ ไอ ซึ่งเป็นองค์กรด้านการวิจัยอวกาศที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาตินี้ เกิดขึ้นหลังจากการลงนาม เอ็ม โอ ยู ความร่วมมือทางด้านกิจการอวกาศ เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา การศึกษาความเป็นไปได้ในการสร้าง Spaceport ในประเทศไทยในครั้งนี้ เค เอ อาร์ ไอ และรัฐบาลเกาหลีจะเป็นผู้ดำเนินการศึกษาและถ่ายทอดองค์ความรู้ร่วมกับทีมไทยแลนด์ โดยจิสด้าจะสนับสนุนบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ รวมทั้งร่วมจัดกิจกรรมด้านอวกาศต่างๆที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยอีกด้วยล่ะครับ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดของโลก มีจุดเด่นในเรื่องของสภาพภูมิศาสตร์ครบถ้วนสำหรับการสร้างท่าอวกาศยาน ดังนั้นนะครับ ความร่วมมือกับเกาหลีที่เป็นพันธมิตร และก็มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีอวกาศ จะช่วยสนับสนุนให้ไทยทางด้านความรู้ เทคโนโลยี การพัฒนากำลังคน และงบประมาณ โดยการวิจัยดังกล่าวนั้นนะครับ จะคำนึงถึงความเหมาะสมทางภูมิศาสตร์ สถานที่จัดตั้ง ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่นภัยพิบัติ ความเป็นไปได้ของสภาพแวดล้อม ผลเสียต่อธรรมชาติ ชนิดของจรวดที่นำส่ง ใบอนุญาต และกฎระเบียบข้อบังคับในการนำส่งจรวด ตลอดจนการดำเนินงานด้านธุรกิจนั่นเองล่ะครับ สำหรับการศึกษาความเป็นไปได้ดังกล่าวนั้น จะศึกษารายละเอียดเชิงลึกอย่างรอบด้าน โดยเฉพาะความเหมาะสมทางด้านภูมิศาสตร์ สถานที่จัดตั้ง ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่นภัยพิบัติ ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม โครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวก ชนิดของจรวดนำส่ง ใบอนุญาตและกฎระเบียบข้อบังคับในการนำส่งจรวด รวมทั้งโมเดลด้านธุรกิจ การวิเคราะห์ต้นทุนและค่าใช้จ่ายต่างๆ รวมไปถึงการทำความเข้าใจกับสังคมเป็นต้นนะครับ ซึ่งการศึกษาความเป็นไปได้ในครั้งนี้ จะต้องเสร็จสิ้นสมบูรณ์ภายในระยะเวลา สาม ปีครับ ผู้อำนวยการจิสด้าได้กล่าวอีกว่า การศึกษาความเป็นไปได้ดังกล่าวนั้น จะเป็นการเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนที่จะเข้ามาจัดตั้ง Spaceport ในประเทศไทย ซึ่งจะเป็นก้าวที่สำคัญในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านอวกาศ เพื่อสนับสนุนพัฒนาเศรษฐกิจอวกาศ ต่อยอดขยายกิจการอวกาศของประเทศและภูมิภาคให้ไปสู่เชิงพาณิชย์ ที่จะก่อให้เกิดการสร้างงาน สร้างรายได้ สร้างคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น สำหรับประเทศไทยนั้น ตั้งอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรประมาณละติจูดที่ ห้าถึงยี่สิบ องศาเหนือ ซึ่งบริเวณใกล้เส้นศูนย์สูตรก็จะเป็นผลดีนะครับ ต่อการส่งจรวดที่ใช้แรงเหวี่ยงจากการหมุนรอบตัวเองของโลก เพื่อเสริมความเร็วให้กับจรวด เพราะบริเวณแนวเส้นหรือใกล้เส้นศูนย์สูตร เป็นจุดที่มีความเร็วจากการหมุนของโลกเร็วกว่าจุดอื่นนั่นเองล่ะครับ จึงทำให้ประหยัดทั้งพลังงานและงบประมาณจำนวนมหาศาลเลยทีเดียวในการปล่อยจรวดแต่ละครั้ง จรวดที่จะถูกส่งจากฐานปล่อยบริเวณใกล้เส้นศูนย์สูตร จะทำให้ดาวเทียมที่นำส่งไปพร้อมจรวดเข้าสู่วงโคจรได้ง่ายและเร็วขึ้นนั่นเองล่ะครับ การตั้งความหวัง ความผิดหวังถือเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต แต่คงที่จะปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าความรู้สึกผิดหวังมันอยู่ยาวนานกว่าความสุขเสมอ ดังนั้นเมื่อประเทศไทยของเราได้เจ็บมาแล้วหลายครั้ง ล้มลุกคลุกคลานมาแล้วก็หลายครั้ง หลายคนจึงลดทอนเป้าหมาย หรือบอกกับตัวเองว่าช่างมันเลิกทำมันซะเลย แต่ถ้าเราช่างมันแบบไม่เรียนรู้ความผิดพลาด โหมดหายนะก็รอคอยเราอยู่อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ การพัฒนาต่อยอดเพื่อให้ประเทศไทยได้ก้าวเข้าไปสู่การเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีต่างๆได้นั้น มันจะผิดไหมล่ะครับ ที่เราจะฝันว่าเราจะมีนักบินอวกาศเป็นคนไทย มันจะผิดไหมที่เราจะฝันว่าจะเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีของภูมิภาค และจะผิดไหมครับ ที่เราฝันว่าจะมียานอวกาศเป็นของคนไทยแท้ๆ มันไม่ผิดหรอกนะครับที่จะฝันแบบนี้ เพราะมันคือความพยายามที่จะสร้างการพัฒนานี้ต่อยอดต่อไปนั่นเองล่ะครับ เช่นเดียวกับคำกล่าวที่ว่า เราจะก้าวไปให้ถึงดวงจันทร์ หากพลาดพลั้งก็ยังอยู่ท่ามกลางดวงดาว จริงไหมล่ะครับ จงภูมิใจในประเทศชาติของเรา และก็ช่วยกันพัฒนาต่อยอดในทุกเรื่อง และช่วยกันปลูกฝังคนไทยรุ่นใหม่ ถึงประวัติศาสตร์ชาติไทย จากวันนั้นจนถึงวันนี้เราผ่านอะไรมาบ้าง เพื่อความเป็นชาติเอกราช และพัฒนาเพื่อลูกหลานไทยต่อไปครับ แล้วท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นประการใด แลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao_Hai Fang มาโดยตลอดครับ และผมอยากจะขอฝากอีกช่องหนึ่งนะครับ คือช่องขุนหนึ่งเล่าเรื่อง ซึ่งจะเป็นการเล่าเรื่องราวของพระอริยเจ้า เรื่องราวความลี้ลับในการเดินธุดงค์ของพ่อแม่ครูอาจารย์ในอดีต รวมไปถึงเรื่องลี้ลับต่างๆ เรื่องแรงบุญแรงกรรม ซึ่งจะมีข้อคิดที่จะสามารถปรับเปลี่ยนไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ